หนังสือหนึ่งพงศาวดารนะครับเป็นเรื่องราวของอาดัมถึงดาวิด 1,000 ถึง 970 ปีก่อนคริสตกาลนะครับ พงศ์พันธุ์ของอาดัมถึงอิสราเอลนะครับในบทที่1ถึง9อาดัมถึงยาโคบในบทที่1เผ่าต่างๆของอิสราเอลในบทที่2ถึง8อิสราเอลนะครับกลายเป็นเชลยนะครับ เยรูซาเล็มหลังการเป็นเชลยในบทที่9และสมัยของดาวิดในบทที่10การสิ้นพระชนม์ของซาอูลในบทที่10ดาวิดขึ้นครองราชย์ในบทที่10 11 12นะครับดาวิดเป็นผู้กล้าในการรบนะครับนำหีบพระบัญญัติ หีบพันธสัญญากลับคืนมาในบทที่13 16การฉลองความสำเร็จนะครับแต่พระเจ้าก็ปฏิเสธไม่ให้ดาวิดที่อยากสร้างวิหารเนี่ยไม่ให้พระองค์ทรงสร้างในบทที่17แต่สัญญาว่าราชวงศ์ของดาวิดจะได้รับการอวยพรนะครับดาวิดได้รับชัยชนะทางการทหารในบทที่18ถึง20ก็มีการจัดเตรียมนะสร้างไม่ได้ก็จัดเตรียมวิหารนะครับ อุปกรณ์ต่างๆรวบรวมทองคำเงินวัสดุก่อสร้างจัดระบบปุโรหิตและก็คณะนักร้องในวิหารในบทที่23ถึง26สุดท้ายก็มอบอำนาจให้กษัตริย์โซโลมอนเป็นผู้ สร้างวิหารในบทที่20ถึง29ดาวิดอธิษฐานและถวายทรัพย์สินเพื่อสร้างวิหารทั้งหมด5บทเรียนสำคัญนะครับใน1พงศาวดารก็คือว่า เน้นการนมัสการมากกว่าการเมือง พันธสัญญาของพระเจ้าไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยครับแม้ดาวิดมีข้อบกพร่อง ดาวิดเตรียมทุกอย่างเพื่อให้ซาโลมอนสร้างวิหารได้สำเร็จ หนังสือนี้เขียนหลัง จากการเป็นเชลยเพื่อย้ำว่าอิสราเอลก็ยังเป็นหนึ่งเดียวกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับมีพระเจ้าทรงนำทางดาวิดเป็นแบบอย่างของการถวายทรัพย์สินเพื่องานของพระเจ้าจงแสวงหาพระยาเวห์พระเจ้าของเจ้าจงสร้างสถานการณ์บริสุทธิ์นั่นคือข้อความจาก1พงศาวดารบทที่22ข้อ19ก็ขอพระเจ้าอวยพระพรนะครับ